สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆ ของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจ ดังนี้ครับ ไทยเคยยื่น Tentative List of UNESCO ในปี 2532 ถึง 2539 เป็นมรดกโลกแต่ไทยถอนออกมาศึกษาใหม่ในปี 2539 คาดว่าเร็วๆนี้จะยื่นไปใหม่ ให้พื้นที่แคบกว่าเดิม ผมว่าควรจะรื้อเอกสารนี้กลับมาศึกษาและยื่นเข้าไปใหม่นะครับ เพราะที่เขมรก็ยื่นอุดงเข้าไปในปี 2021 เกาะรัตนโกสินทร์เป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์ในเขตพระนคร กรุงเทพมหานครฝั่งตะวันตกติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา ส่วนฝั่งตะวันออกติดกับคลองหลายสาย แต่เดิมเป็นที่อยู่ของชาวจีนในสมัยกรุงธนบุรี เกาะนี้เป็นที่ตั้งของพระบรมมหาราชวังกับศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานคร และสถานที่อื่นที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ เกาะรัตนโกสินทร์มีอาณาเขตอยู่ในเขตพระนครทั้งหมด ล้อมรอบด้วยแม่น้ำเจ้าพระยาและคลองรอบกรุง มีพื้นที่ประมาณ 4.1 ตารางกิโลเมตร หรือ 2,563 ไร่ แบ่งออกเป็น 2 ชั้นคือ เกาะรัตนโกสินทร์ชั้นใน คือบริเวณที่มีอาณาเขตล้อมรอบด้วยแม่น้ำเจ้าพระยา และคลองคูเมืองเดิมวงเล็บคลองหลอด เคยเป็นส่วนหนึ่งของกรุงธนบุรีมาก่อน มีพื้นที่ประมาณ 1.8 ตารางกิโลเมตร หรือ 1,125 ไร่ ตั้งอยู่ในท้องที่แขวงพระบรมมหาราชวัง เกาะรัตนโกสินทร์ชั้นนอกคือบริเวณที่มีอาณาเขตล้อมรอบด้วยคลองคูเมืองเดิม แม่น้ำเจ้าพระยา ด้านทิศเหนือ คลองรอบกรุง วงเล็บคลองบางลำพู ถึงคลองโอ่งอ่าง และแม่น้ำเจ้าพระยาด้านทิศใต้ มีพื้นที่ประมาณ 2.3 ตารางกิโลเมตร หรือ 1,438 ไร่ ตั้งอยู่ในท้องที่ส่วนใหญ่ของเขตพระนครได้แก่ แขวงชนะสงคราม แขวงบวรนิเวศ แขวงสำราญราษฎร์ แขวงศาลเจ้าพ่อเสือ แขวงเสาชิงช้า แขวงวัดราชบพิตร แขวงตลาดยอด และแขวงวังบุรพาภิรมย์ ในบางกรณีอาจจะนับเกาะรัตนโกสินทร์เพิ่มในช่วงพื้นที่ที่อยู่ระหว่างคลองรอบกรุงกับคลองผดุงกรุงเกษม ซึ่งจะหมายถึงเขตพระนครในแขวงที่เหลือคือ แขวงบ้านพานถม แขวงบางขุนพรหม และแขวงวัดสามพระยา รวมทั้งเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย และเขตสัมพันธวงศ์ ทั้งเขตกรุงเทพมหานครได้สถาปนาขึ้นเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยในปีพ.ศ.
325 โดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ย้ายเมืองหลวงจากกรุงธนบุรีมาตั้งที่ตำบลบางกอก ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา เนื่องจากเหตุผลดังนี้ มีประชากรตั้งถิ่นฐานเพิ่มขึ้น ถ้าขยายเมืองออกไปทั้งสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยาไม่เหมาะสมแก่การปกป้องเมือง เพราะลักษณะมีลักษณะเป็นเมืองอกแตก คือมีแม่น้ำไหลผ่านเมือง ทำให้ป้องกันข้าศึกได้ยาก และไม่สามารถขยายเมืองออกไปได้อีก ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยามีพื้นที่กว้างขวางกว่า สามารถขยายเมืองออกไปได้ในอนาคต เมื่อพ.ศ. 2520 ทางราชการได้กำหนดชื่อเกาะรัตนโกสินทร์ขึ้น เพื่อกำหนดไว้เป็นเขตปรับปรุงปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ เพราะถือเป็นกรุงรัตนโกสินทร์ระยะแรกเริ่ม พระบรมมหาราชวังเป็นพระราชวังที่ประทับของพระมหากษัตริย์แห่งราชอาณาจักรไทยในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จนถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ตั้งอยู่ที่แขวงพระบรมมหาราชวัง เขตพระนคร กรุงเทพมหานครแม้ปัจจุบันจะไม่เป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์แล้ว แต่พระบรมมหาราชวังก็ยังคงถูกใช้ในงานพระราชพิธีสำคัญๆต่างๆ ทุกปีจนถึงปัจจุบัน และยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศไทย โดยมีผู้เยี่ยมชมในปีพ.ศ. 2549 ถึง 8,995,000 คน พระนครเป็น1ใน 50 ของเขตกรุงเทพมหานคร ถือเป็นเขตอนุรักษ์เมืองเก่า แหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และศิลปวัฒนธรรมทางฝั่งพระนคร เนื่องจากมีสถานที่สำคัญทั้งทางด้านของวัฒนธรรม และด้านของการเมืองการปกครอง ตั้งอยู่เป็นจำนวนมาก โดยเขตพระนครเป็นที่ตั้งของเกาะรัตนโกสินทร์ในปัจจุบัน ซึ่งภายหลังนะครับ ที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรก comment ต์ว่า เห็นภาพแล้วไม่ค่อยสบายใจเลยครับ เสียดายงานสถาปัตยกรรมของไทย ถัดมานะครับ comment ต์ว่าเห็นควรอย่างยิ่งค่ะ ณ ตอนนี้เป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมมากที่สุด ถัดมานะครับ comment ต์ว่า คือสิ่งที่เป็นปัจจุบันจับต้องได้ ควรจะส่งเสริมและอนุรักษ์งานสถาปัตยกรรมเก่าไว้ ถัดมานะครับ comment ต์ว่าเอาจริงไม่เห็นด้วยครับ โซนนี้ใหญ่ไป ชาวบ้านอยู่เยอะ รวมถึงโซนเยาวราช โบ๊เบ๊ ข้าวสาร มันมั่วซั่วไป ถ้าเอาแค่พระบรมมหาราชวัง วัดชั้นใน น่าจะ work กว่า ถัดมานะครับ comment ต์ว่าครับ ระบุให้แคบแบบที่พี่ว่า ถ้าเอาทั้งเกาะรัตนโกสินทร์มันใหญ่ไป เอามาศึกษาใหม่ ระบุให้แคบลงครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ อังกอร์โรงแรม ตอนแรกโวยวาย สุดท้ายพีคเจ้าของเป็นชาวเขมร เลอปาเลียสโฮเทลเกาะพะงัน โดยโรงแรมดังกล่าวนั้นคือโรงแรมเลอปาเลียส ตั้งอยู่ในอำเภอเกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีรูปแบบสถาปัตยกรรมคล้ายกับปราสาทนครวัด นครธมของกัมพูชา และมีสโลแกนว่า Discover the Pride of Angkor ซึ่งบนเว็บไซต์ของโรงแรมระบุว่า โรงแรมของเราได้รับแรงบันดาลใจจากซากปรักหักพังที่สวยงามของนครวัดที่ตั้งอยู่ในประเทศกัมพูชา การตกแต่งอาคารและภายในห้องสร้างด้วยมือที่จะทำให้เห็นถึงความสมบูรณ์แบบที่จะพบได้ในกัมพูชา ตื่นตาตื่นใจกับห้องพักที่สวยงามที่ตั้งอยู่บนเนินเขา เพื่อให้ได้เห็นวิวที่ดีที่สุดของเกาะนี้ ซึ่งเนื้อหาดังกล่าวนะครับก็สอดคล้องกับข่าวนี้ครับ โรงแรมชี้แจงแล้ว เหตุสร้างเลียนแบบนครวัดนครธม เจ้าของเป็นชาวกัมพูชา จากกรณีที่ชาวเน็ตกัมพูชานั้นได้ออกมาโพสต์จวกโรงแรมไทย โดยทางเว็บไซต์ Khmer Times ได้ออกมาโพสต์ถึงเรื่องของโรงแรมและรีสอร์ทแห่งหนึ่งบนเกาะพะงัน ซึ่งบนเว็บไซต์ได้อธิบายว่าสร้างโดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากนครวัดที่เป็นหมู่ปราสาทในประเทศกัมพูชา และเป็นหนึ่งในแหล่งมรดกโลก ทำให้ชาวกัมพูชาจึงกล่าวหาว่าโรงแรมดังกล่าวจงใจฉกฉวยทางวัฒนธรรม หรือการนำวัฒนธรรมอื่นมาใช้อย่างไม่เหมาะสมและไม่ถูกต้อง ด้วยโรงแรมดังกล่าวนั้นคือโรงแรมเลอพาเลียส ตั้งอยู่ในอำเภอเกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีรูปแบบสถาปัตยกรรมคล้ายกับปราสาทนครวัด นครธมของกัมพูชา และมีสโลแกนที่ว่า Discover the Pride of Angkor ซึ่งบนเว็บไซต์ของโรงแรมระบุว่า โรงแรมของเรานั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากซากปรักหักพังที่สวยงามของนครวัดที่ตั้งอยู่ในกัมพูชา การตกแต่งอาคารและภายในห้องสร้างด้วยมือ ที่จะทำให้เห็นถึงความสมบูรณ์แบบที่จะพบได้ในกัมพูชา ตื่นตาตื่นใจกับห้องพักที่สวยงามที่ตั้งอยู่บนเนินเขา เพื่อให้ได้เห็นวิวที่ดีที่สุดของเกาะนี้ ห้องพักของที่นี่นั้นจะมีชื่อเรียกในภาษากัมพูชาคือ The Angkor Rooms The Bayon Rooms และ The Banteay Srei Rooms ซึ่งแต่ละชื่อนั้นเป็นชื่อของสถานที่สำคัญและเป็นมรดกโลกของกัมพูชา ชาวเน็ตกัมพูชามีการวิพากษ์วิจารณ์มากมายอาทิเช่น นครวัดเป็นสมบัติของกัมพูชา ไม่ถูกต้องที่จะขโมยวัฒนธรรมของเรามาใช้อย่างไม่ถูกต้องเหมาะสม เป็นเรื่องที่ไทยต้องขออนุญาตจากกัมพูชา เป็นเรื่องน่าเศร้าจริงๆที่ขโมยวัฒนธรรมของกัมพูชา ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวจากอำเภอเกาะสมุยได้ทำการตรวจสอบพบว่าโรงแรมดังกล่าวนั้นมีชื่อเรียกเป็นภาษาไทยว่าเลอปาเล่โฮเทลตั้งอยู่ที่หมู่ 6 ตำบลบ้านใต้ อำเภอเกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ลักษณะนั้นเป็นโรงแรมขนาดหรู เจ้าของเป็นนักธุรกิจ หนุ่มใหญ่ชาวกัมพูชา ส่วนภรรยานั้นเป็นชาวไทย มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกนะครับ comment ต์ว่ามาสร้างในไทยใช่ไหมครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเขมรด้วยกันอกแตกตาย ถัดมานะครับ comment ต์ว่าจำได้ว่าเคยมีดราม่าเขมรหาว่าคนไทยสร้างเป็นโรงแรม น่าจะประมาณปีที่แล้วนะคะ ถัดมานะครับ comment ต์ว่าเขมรมาเอาคืนไปทีดิ รีบๆเลยนะ ถัดมานะครับ comment ต์ว่าทำไมเจ้าของโรงแรมเป็นเขมรและสร้างอสังหาในประเทศไทยด้วยอะทีนี้เท่ากับเป็นเจ้าของที่ดินในไทยด้วยหรือเปล่า ปกติกฎหมายไทยต่างชาติห้ามเป็นเจ้าของที่ดินในไทยไม่ใช่เหรอ ถัดมานะครับ comment ต์ว่าน่าจะมีคนไทยถือครองที่ดินครับ หุ้นส่วนไม่งั้นนะไม่สามารถสร้างได้อย่างแน่นอน ถัดมานะครับ comment ต์ว่าใครจะไปมีสีสันโยงไปกับโลกยุคโบราณ ผมเชื่อว่าคนไทย 80% ไม่ไปแน่นอน 10% อยากลองของแปลกที่อื่นเติมและ 10% ฝรั่งต่างชาติ ถัดมานะครับ comment ต์ว่าแบบนี้นะแสดงว่าคนลงทุนคือคนเขมรแต่กรรมสิทธิ์ที่ดินเป็นของคนไทย คือหุ้นร่วมกันใช่ไหม เพราะเขมรไม่สามารถมาสร้างอสังหาบนที่ดินไทยได้หรอก ถ้าไม่มีเจ้าของไทยร่วมด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถ comment ต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ